สมัยเด็กเคยเอาโดมิโนมาเรียงกันไหมครับ ถ้าเรียงตรงๆถูกวิธี โดมิโนอันเล็กก็สามารถจะล้มโดมิโนอันใหญ่ได้จริงไหมครับ ถ้าคุณเรียงโดมิโนไปเรื่อยๆเนี่ย อันใหญ่ที่สุดที่คุณคิดได้มันจะไปถึงไหนอะครับ ก็แล้วแต่จินตนาการของคุณนะครับ ความสำเร็จมันก็สามารถมองได้ในแง่เดียวกัน ก็คือจะต้องทำสิ่งเล็กๆ ที่มีความสำคัญ แล้วก็บิวมันไปเรื่อยๆ และก่อนที่คุณจะรู้ตัว มันก็ไปถึงจุดมุ่งหมายที่ใหญ่ของคุณแล้ว มันสำคัญมากที่คุณจะต้องเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความสำคัญไม่เท่ากัน นั่นก็เป็นพื้นฐานของกฎ แปดสิบ ยี่สิบ หรือว่า Pareto Principle นะครับ ผมเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับกฎนี้มาแล้ว สามารถไปดูได้เลยนะครับ คนส่วนมากจะมี to do list หรือว่าเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ แต่จริงๆควรจะเปลี่ยน list นั้นให้เป็น success list ก็คือสิ่งที่ควรจะทำ สมมุติ to do list คุณมีประมาณ สิบถึงสิบสอง อย่าง ถ้าจะย่อลงมาจริงๆเนี่ย สิ่งที่ควรทำอาจจะเหลือแค่ สี่ถึงห้า อย่างเท่านั้น ถ้าสมมติลองย่อสุดขีดไปเลยล่ะครับ ให้มันเหลือแค่หนึ่งอย่างเท่านั้น นั่นก็จะกลายเป็น one thing สิ่งเดียวที่มีความสำคัญที่สุด และเมื่อไหร่ที่คุณสามารถเจอสิ่งเดียวสิ่งนั้นของคุณได้เนี่ยนะครับ คุณลืมไปได้เลยครับเกี่ยวกับ multitasking ทำหลาย ๆ อย่างเนี่ย หรือว่าจะหาความสมดุลของเวลาให้เท่า ๆกัน เพราะสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด สมควรจะได้แรงและเวลาลงทุนกับมันมากที่สุด สิ่งที่คุณควรจะถามตัวเองก็คือ มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือเปล่าที่เราสามารถทำได้ ที่ถ้าทำแล้ว มันจะทำให้อย่างอื่นง่ายขึ้น หรือไม่จำเป็นจะต้องทำคำถามนี้สามารถถามได้หลาย ๆ ด้านในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงานหรือการทำธุรกิจ ด้านครอบครัว หรือด้านสุขภาพ ก่อนอื่นเลยนะครับ จะต้องถามว่าวัตถุประสงค์ของชีวิตของคุณคืออะไร ถ้ามองอีกแง่หนึ่งก็คือ คุณต้องการจะให้ชีวิตของคุณเกี่ยวกับอะไรมากที่สุด บางคนต้องการให้ชีวิตของตัวเขาเองเกี่ยวกับการกุศล บางคนก็เกี่ยวกับการทำธุรกิจ อย่างตัวผมเองเนี่ยผมต้องการให้ชีวิตของผมเกี่ยวกับความรู้ ไม่ว่าจะเป็นการหาความรู้ใหม่ๆ การแบ่งปันความรู้ หรือการสอน คุณก็ลองคิดเกี่ยวกับตัวคุณเองแล้วกันนะครับ ว่าอะไรเป็นตัวผลักดันชีวิตของคุณ จุดประสงค์ก็จะสามารถ set priority ว่าอะไรจะต้องมาก่อนอะไรมาหลัง กลับไปคิดถึงโดมิโนอีกทีหนึ่งนะครับ เริ่มจากเป้าหมายสักวันหนึ่ง แล้วก็ให้ work กลับหลังมา ก็คือเป้าหมาย ห้า ปี เป้าหมายอีกปีหนึ่ง เป้าหมายรายเดือนรายอาทิตย์ แล้วก็เป้าหมายรายวัน แต่คุณจะต้อง make sure ว่าเป้าหมายระดับย่อย มันสามารถจะ support เป้าหมายระดับชั้นบนได้ ยกตัวอย่างดีกว่านะครับ Channel BooksDD ของผม ผมต้องการให้มี subscriber หนึ่งล้านคนในสักวันหนึ่ง ภายใน ห้า ปีผมอาจจะต้องมี sponsorship แต่ก่อนหน้านั้นผมอาจจะต้องเพิ่มคลิปที่มันหลากหลายมากกว่านี้ แต่ก่อนหน้านั้นอีก ผมก็จะต้องวางแผนการอ่านของผมเป็นรายอาทิตย์และรายเดือน และสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดสำหรับผมในทุกวันก็คืออ่านหนังสือ เห็นไหมครับ พอเวลา work กลับหลังมา เราสามารถ visualize ได้ว่าเราจะต้องทำอะไรเป็น step step ไป พอเวลาคุณคิดถึงสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดและปฏิบัติตามมันทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับ ในที่สุดมันก็จะกลายเป็นอุปนิสัย ตามงานวิจัยแล้ว มันใช้เวลาเพียงประมาณ หกสิบหก วัน ที่จะสร้างอุปนิสัย หลังจากนั้นคุณก็ไม่ต้องมีวินัยมาก เพราะว่าคุณทำมันเองโดยอัตโนมัติ ในเมื่อคุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรเนี่ยนะครับ คราวนี้ก็จะต้องสร้างเวลาเพื่อสิ่งสิ่งนั้น สามอย่างที่ควรจะสร้างเวลาให้นะครับ หนึ่ง เวลาสำหรับการวางแผน แนะนำว่าควรจะวางแผนเป็นรายเดือนหรือรายอาทิตย์นะครับ สอง ก็คือจะต้องบล็อกเวลาให้กับ one thing ของคุณที่สำคัญที่สุด แนะนำว่าอย่างน้อยจะต้องบล็อก สี่ ชั่วโมง ต้นต้นวันนะครับ อันที่สามก็คือควรจะบล็อกเวลาสำหรับการพักผ่อน สำคัญนะครับ เพราะว่าทุกคนจะต้อง recharge แบตเตอรี่ของตัวเองบ้าง productivity ของคุณสามารถโดนกระทบได้ สี่ อย่างนะครับ ก็คือ หนึ่ง สิ่งรบกวน คุณไม่สามารถช่วยทุกคนได้นะครับ ฉะนั้นคุณควรจะรู้วิธีการปฏิเสธ สอง ในการจะไปหาเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับ มันต้องเจอความวุ่นวายแน่ๆอยู่แล้ว ฉะนั้นคุณควรจะทำความเคยชินกับมัน สาม คุณจะต้องดูแลสุขภาพของคุณให้ดี ไม่งั้นคุณไม่มีแรงที่จะทำอะไรแน่ๆ สี่ คุณจะต้อง make sure ว่าสภาวะแวดล้อมของคุณเนี่ยมันสนับสนุนเป้าหมายของคุณ ก็อยากจะขอฝากข้อสุดท้ายไว้นะครับ สิ่งยิ่งใหญ่ทุกอย่าง มันเกิดมาจากสิ่งที่เล็กๆเสมอ ฉะนั้นอย่าลืมหาโดมิโนตัวนำของคุณนะครับ ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามาชมวิดีโอคลิปอันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากมัน และอย่าลืม subscribe like และก็แชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ